เอาคืนครับหดขวามา จังหวะใครจังหวะมันครับ ห้ามเผลอครับ เอามาคืนซ้าย อยู่ในเหลี่ยมนอกอยู่ครับ หดขวามาความไวสายตาครับ เป็นยอดมวยฝีมือเชิงดีทั้งคู่นะครับ นอกได้ในดี มาเหลี่ยมนอกอยู่เตะขวาพีรพัฒน์ โอ้ ยังขับเคี่ยวกันอยู่ครับ ไวทันกันครับ
เก็บให้หมดเก็บให้หมด
สนามมวยชั่วคราวหน้าเทศบาลหนองเต็งตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ไปชมกันแล้วครับบุรีรัมย์ครับอำเภอกระสัง เทศบาลหนองเต็งครับ 21 เมษายนนี้ครับชมฟรี
ยกที่3ครับ100,000ครับพีรพัฒน์ยอดศิลา โอ้วันนี้ ครอบครัวหนึ่งชัยวัฒน์คุณออสพิบูลซอสายคุณหมอสองมาทั้งครอบครัวเลยครับ ผู้ต่อไปก็ยอดดวงใจครับเพชรคุณชอบแล้วค่ะคุณมารอแล้ว
คลาดเคลื่อนเล็กน้อยครับ การจับหรือว่ากล่อมดวงใจของลูกผู้ชายครับ โอ้ใช้ความไวครับเตะซ้ายก่อนเลยครับอย่าเสียเตะซ้ายวืดแบบนี้เอาคืนด้วยขวา โอ้แปลบๆเลยครับ เบสิกการเตะนี่สุดยอดครับ มวยคนละแบบอย่างนี้นี่เห็นเลยครับมาซ้าย ก็ดูกันตรงนี้แหละครับแข้งซ้ายกับแข้งขวาก่อน แข้งขวาของพีรพัฒน์เตะมา แข้งซ้ายของยอดศิลาครับ
ต้องบอกว่าการผ่านมวยอยู่ที่ฝั่งน้ำเงินครับ ดังมาตั้งแต่ตอนเล็กๆครับน้องเอ็มทอบุญสิทธิ์ ปัจจุบันนี้เป็นยอดศิลาครับ ส่วนฝั่งแดงนี่รุ่นน้อง เจ้าพีรพัฒน์ ปราด26พีรพัฒน์อุบลนะในสายของเพชรยินดีครับ พีรพัฒน์เป็นผู้ชี้ขาดครับ100,000ครับคู่นี้ ฝั่งมุมน้ำเงินก็มีทั้ง พี่พุทธประชาชื่น มะละกอชห้าพยัคฆ์ทีมงานชุดใหญ่ครับ
โอ้ ทีมงานใหญ่ทั้งคู่ครับทีมงานใหญ่ทั้งคู่
แล้วก็พระเอกมิวสิกครับ สิงห์ดำชห้าพยัคฆ์เอาโดนแข้งขวาขวาคืน ของในครับ
ยก3ครับ100,000ครับ
หมวดมีศรีสะเกษวันนี้ก็ยังอยู่ครับ
โอ้ใกล้บ้านใกล้บ้านบอก
ก็ เป็นคนกันทรลักษ์นี่แหละหมวดมี
บ้านอยู่ห่างจากนี้ไม่เกิน20 โล
หมวดมีตอนนี้เป็นผู้กองแล้วผู้กองมีแล้ว คุณมีอาจสิทธิ์ครับ นี่ร้อยตำรวจเอกแล้ว
วุฒิกาแดงทำหน้าที่บนเวที
โอ้ แทงขวาแข้งคืนครับ โอ้ราชภัฏไม่ทราบว่าเป็นยังไงมาครับ
วันนี้คุณหมอสอง ออสพิบูลซ้อสายมาเองเลยวันนี้ ทีมงานหนึ่งชัยวัฒน์บังมัดความจำเอายกสี่บนเวทีพีรพัฒน์ ยอดศิลา
พี่แก่ถอรหัสบอกว่าบรรยาย จอตู้ใน 4-5 คู่ครับมาวันนี้10 กว่าครับ
เจอภูทรนี่พี่แกนี่ถือว่าจิ๊บจิ๊บนะนี่10 กว่าคู่นี่
เริ่มจะเหนื่อยแล้ว
<laughs> 40-50 คู่กับเวทีมวยภูทรของเรา วันนี้นี่10 กว่าคู่ถือว่าสบาย สู้กันต่อบนเวที
ส่วนพวกเราโคศกภูทรนี่ไม่ต้องห่วงตี 4 ตี 5กลับบ้าน
พักบิณฑบาตพักบิณฑบาต
ต้องบอกว่ากระดูกภูทรเหนือกว่า ความทนความทน
อึดแล้วก็ทน
ไม่ใช่การบรรยายมวยครับความทน
ใช่ อึดแล้วก็ทนอาการเงินนี่ ก็ต้องขอบคุณโปรโมเตอร์
ส่วนพี่แกนี่ระดับประเทศไปแล้วครับ คนศรีสะเกษขุนหาญ
เราระดับภูทรไปก่อน สู้กันต่อไป
ส่วนพวกเราก็หากินละแวกนี้แหละศรีสะเกษอุบลนี่แหละ
ขอบคุณที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทุกๆโปรโมเตอร์
เอาแล้วเจียวเจ้ามาอีกแล้ว
เอาเลย
นี่100,000ครับคู่เอก
มันไม่ธรรมดา
เบอร์นี่ในสายของเพชรยินดีแล้วเป็นกลุ่มพลังใหม่ครับ
ต่างศึกต่างสายมาเจอกันแต่เราคือพี่น้องกันคนมวยทุกศึกทุกสาย เป็นประโยชน์ให้กับคนมวยของเราขอบคุณทุกศึกทุกสายด้วย คือพี่น้องคนมวย
โอ้เข่าซ้ายที่เอาแข้งขวาคืนครับ นี่ของใน ได้หนาครับพีรพัฒน์เอาแยกครับ พีรพุทธกาแดงผู้ชี้ขาดครับ ทีมงานน็อตลูกชายคนโตร้อยตำรวจเอกโรจน์วัฒน์สมศรีเอาเสียบาขวาคืนไป นี่ของ โอ้ยังแทงกันไม่ค่อยถนัดครับ เล็กสีเกตกับนายกสามารถครับไม่ต้องขึ้นเก้าอี้ครับไม่ต้องขึ้นเก้าอี้แล้ว
ช่างนุ่นมองเห็นเลยแต่ไกลเลยช่างนุ่นเล็งละฝ่ายจัดระเบียบ
เอาแข้งขวาไป ยอดศิลาครับหรือว่าน้องเอ็ม แดงก็พีรพัฒน์สิทธิ์ดอกจิกเดิมครับเอาขวามา เดินครับยอดศิลาแม่จะปักด้วยศอกครับแต่ยังไม่โดนครับ ขณะที่พีรพัฒน์ แม่ ซ้ายทีขวาทีครับ เอาสับศอกมา พยายามเอาแข้งซ้ายไปเอาตัดลำตัวเอาที ขวามา หมดยกที่
ครับ พีรพัฒน์ยอดศิลา สุดท้ายครับ พีรพัฒน์ยอดศิลา
ดูว่ายา20,000ครับ รางวัลพิเศษที่100,000ครับ เอา ส่งสัญญาณสงบศึกแล้วครับ พีรพัฒน์ ทีบซ้ายครับ ต้องบอกว่า สภาพร่างกายครับห่างหายเวทีไปนานครับ ยอดศิลา
คู่ต่อไปก็ยอดดวงใจเพชรบุญชอบหลังจากนั้นเพชรวันชัยเพชรอนุวัฒน์ต่อที่ก้องชัยปันดาปิดท้ายที่ปานเพชรขุนพลน้อย
ขอน้ำในทีมงานผู้บรรยายด้วยนะครับทีมงานโปรโมเตอร์ครับน้ำ หนูครับ เสื้อน้ำตาลครับเอาน้ำมาให้ช่างนุ่นด้วยครับ น้ำมาให้ช่างนุ่นเสียบูนด้วย บอมาโคศกเราเทียเป็นบอยอยากเอามากินนะอ่างอิงผู้ประสานผู้มวยใช่ไหม
บอกว่าเป็นซื้อมา2 ขวดเท่านั้น
หนักๆแรงๆนะครับเวทอย่างนี้ครับสบายๆกับเรื่องน้ำหนักตัว จับให้พองๆนะครับโดนมาสู้เลย ซ้ายกับขวา ขวากับซ้ายออกก่อนออกหลังไปออกก่อนโยกครับเดอะซันโยก โยก โยกยังไม่ออก โยกโยกแล้วก็นี่ฮะได้จังหวะมาทันทีในซ้าย เอาที่เผลอครับเจาะคืนด้วยกันครับธันวาเล็กมาซ้ายกับขวาไม่ให้กินเปล่าอยู่แล้วเอาแล้วครับ ห้ายกจะได้ดูครบยกหรือเปล่า เอาดิสับซ้าย โอ้ให้โอกาสครับลุกเร็วมาแล้วครับโดนศอกขวาซ้ายเอาแล้วครับธันวาเล็ก โดนศอกเมื่อกี้โชคดีที่ลุกไว กรรมการให้โอกาส มา เข้ามาแล้วครับ มวยซ้าย เดซันเตะซ้าย เข้ามาถอยได้ระยะซับซ้อนอีกแล้วครับ สามยัน ธันวาเล็ก ยังมุดหัวเข้าไม่ได้ครับโดนขวางโดนค้ำเอาไว้ เอาละครับหมดยกที่หนึ่งธันวาเล็กแดงน้ำเงินเดอะซัน ได้ใหญ่นะครับเดอะซัน ลากขาซ้ายฮะอยู่ข้างหลังครับมวยซ้าย เตะซ้ายมา
ยกสองยกสอง ทีมงานยอดศิลาด่วนเลยครับทีมงานยอดศิลาคู่ต่อไป
ธันวาเล็ก จี้เข้าไปครับ เน้นครับทั้งหมัดและแข้งครับ หาช่องจะเตะขวาเลย เอาไล่ไปเตะขวา เตะซ้ายซ้ายมาขวาคืน ตี เอาละครับ หลวง รูปร่างไม่เกี่ยงแล้วธันวาเล็ก เอาละครับนี่ฮะ ล็อกใต้ปีก ไม้ตายของธงชัยต่อศิลาชัย สูตรเด็ดมวยไทยของค่ายนี้ครับ ต่อศิลาชัย
กรรมการผู้ชี้ขาดครับร้อยตำรวจเอกธนาชัยจำนงครับนี่จากช่อง3ศึกเจ้ามวยไทย นี่เวลาห้ามไม่ต้องหยุดด้วยนะ
ต้องฟังกรรมการด้วย ยกสองครับ ธันวาเล็กเดินซัด
เดินเลยครับรุ่นพี่ครับต้องบอกว่าความใหญ่ของเดอะซันครับต้องบอกว่าบังกันนิดนะพี่เก่งนะ แสนกับ 10,000 ครับ นี่ตลาดหลักทรัพย์ก็ว่ากันไปครับ
มาแล้วความแน่นอนคือความแน่นอนไม่แน่นอน บนเวทีนะแน่นอนนะครับตามอาวุธตามที่เห็นตามภาพซ้ายมา
อะไร เอา
เอาคืนครับด้วยลูกขวาเอาแล้ว
ยกสองยกสอง
โอ้นี่ยกสองได้อาวุธและเห็นอาวุธเลยครับหนักหนักแรงๆแค่นั้นครับ แข้งซ้ายของเดซันแข้งขวาของธันวาเล็กครับ
มา อะไรก็ไม่แน่ตอนนี้เพิ่งยกสองต้องตามนะครับ ธันวาเล็กนี่แดงเดอะซันน้ำเงิน ทีมงานพีรพัฒน์ทีมงานพีรพัฒน์ที่ประชาสัมพันธ์ครับ ยกสองครับ
เขาบอกว่ามวยย้อนยุคมาแรงครับแถวศรีสะเกษอุบล แม่เดิมพันแต่ละทีนี่แสนขึ้นครับ แม่ใครบอกว่าภาคอีสานเศรษฐกิจไม่ดีครับ นี่กันทะลักขุนหาญนี่ทุเรียนภูเขาไฟนะพี่แกนะ
สินค้า มีระดับของศรีสะเกษนี่เลยครับ ทุเรียนภูเขาไฟ เรามีหลายอย่างครับนอกจากทุเรียนเนี่ยยางชุมน้อยก็หอมหัวหอมหอมแดงครับหอมหัวแดงวางหิน ศรีรัตนาก็ข้าวโพด หอมกระเทียม นี่ฮะขุนหาญกันทะลักก็ครบเครื่องเรื่องผลไม้นะครับ เงาะมังคุดละมุดลำไยทุเรียนภูเขา
ที่11เจอกันที่โรงเรียนบ้านคู่ มณีแดงเกียรติประพัฒน์กับโอเล่เพชรมาแดงยกที่3ครับพี่แก
จัดไปจัดไป บนเวทีต้องจัดนะครับหมัดเท้าเข่าศอก เข่าแล้วครับเอาดันคำยันคำยันแล้วยกตีเข่าซ้ายตีคืนครับ คนละที่เอา โอ้นี่ไม่เกี่ยงนะครับรูปร่างแทงขวาครับ
ยกสามครับ
เดซัน
เอาแทงให้สูงครับแยกต้องหยุดลูก110,000ครับแม่รุ่นน้องได้ใหญ่ครับเดอะซัน แม่รุ่นพี่ขยับครับธันวาเล็ก นี่โดนเข่าซ้าย ยกขวาคืนแทงเข่าเด้งซ้ายไป
อ้าว โอ้ โห ตัดล่างครับ ไม่มีซ้ำไม่มีเติมกันเลยครับ เอาแฟร์ ตั้งศอกค้ำยันดัน
จัดไป
เอา
ยกสาม
เอาอย่าหมดใจเหี่ยวนะ
โอ้โห
ระบบการหายใจเป็นยังไงครับ เด้งขวา
ดู
ขวาขึ้นเอาขวาไป
ฟังเสียงเชียร์ฟังเสียงเชียร์ครับ โอ้โห อุณหภูมิในสนามร้อนระอุเลยครับ
นี่คือตลาดเรืองโรจน์อำเภอ กันทะลัก รวมน้ำใจคนกันทะลัก
โอ้โห แทงดอกนี้ครับ จังหวะสุดเลยครับทางด้านธันวาเล็กต้องถอยเลยครับ ตีเอาแล้วครับ
ใจพี่กับใจน้องรุ่นพี่นี่แดงน้ำเงินนี่รุ่นน้อง
จี้เข้ามา ดัน ล็อก ตี ตีคืนครับธันวาเล็กตี เอาตี โอ้โห มันอยู่ที่จังหวะครับ โอกาสไม่เป็นไปได้นะครับทั้งสองมุมครับ อันนี้เพิ่งยก3อยู่ หนทางยังอีกยาวไกล ต่อยธันวาเล็กแทงคืนครับเดซันแทง แทงซ้ายครับ
ปรากฏว่า
จับมวยชกต่อ เอา วางศอกนับคำจับ คำโอ้โห อะไรล่ะครับ คู่มวยย้อนยุคแล้วครับ น้ำมันในถังนี่เริ่มจะฉอกแล้วครับ
พี่เลี้ยงน้ำเงินลงด้วยพี่เลี้ยงน้ำเงินลูกเสือลงด้วย
พี่เลี้ยงบนเวทีต้องลงครับอย่าเอาเปรียบกันครับเชียร์ข้างล่างครับ เวลาให้น้ำก็
ธันวาเล็กแดงเดือดสันน้ำเงิน
มา ยามาให้แดง2กำปั้นคือ 20,000 ครับ มายามาแล้วครับยาบำรุงของนักมวย
รับทราบรับทราบนะ
ฉีดไปแล้ว2กำปั้นครับ 20,000
ธันวาเล็กธันวาเล็กอย่าฉีดมาแล้ว20,000
ดูว่ายาจะออกฤทธิ์ได้ไหม ไปเดินครับ ไป เสียบมา เสียบศอกครับ ตีมาเดซัน ตีใจเจาะข้างล่าง รวบอุ้มมามันติดเชือกแยกแยกแยก
เอาดูว่ายา20,000ครับแต่ยา10,000นี่ฉีดได้ผลไปแล้วนะ นายกสามารถนี่ดูว่าธันวาครับ20,000แล้วเป็นยังไงเอา นี่รุ่นน้องนี่ใหญ่เหลือเกินครับเดอะซันครับ นี่เสียงเชียร์ยังรอครับยกสี่เอาแข้งขวาไป ไม่ขวางครับเดอะซันเอาเสียบเอาตั้งกระแพงเอาศอกไป
โอ้
นี่เอา ขวาง
โอ้ โดนครับจังหวะนี้นะ นับแล้ว ลุกไหวไหมครับ จังหวะบวกเมื่อกี้ครับ โอ้โห
เอา
จบเลยครับ
เรียบร้อยครับ
เป็นนั้นว่านักมวยทางด้านมุมน้ำเงินครับ เดอะซัน ส.สุวรรณลบเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่ 4
ก็